สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 กรกฎาคม คศ 2023 นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.ครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองหรือโรงเรียนกีฬานครปฐมนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับวันนี้เจอทางด้านศักดิ์นรินทร์สันติอุบลหรือเล็กซัสรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับไฟนี้ซ้อมที่ค่ายมวยสันติอุบลนะครับอยู่กับสันติพอเมืองอุบลนะครับชกกันในพิกัด108 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชั่งน้ำหนักได้109 ปอนด์ลดไป1 ปอนด์นะครับส่วนทางด้านศักดิ์นรินทร์สันติอุบลนะครับชั่งน้ำหนักได้ 108.9 ลดไป 0.9 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านศักดิ์นรินทร์สันติอุบลนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะต่อยแรงเข่าในเหนียวแน่นมีศอกสวนแรงและก็บู๊ดุดันไปปลายนี้ยืนระยะมั่นคงเอาอยู่ครับวันนี้ครับน่าจะมาแจ้งเกิดได้ก็ว่างั้นนะครับทางทีมงานก็ยืนยันมาครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านศักดิ์นรินทร์สันติอุบลนะครับส่วนฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับก็แพ้คะแนนแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงษ์วันที่ 1 เมษายน 266 ที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดก็ไปแพ้น็อกให้ทางด้านปลายฟ้าสอแสงชัยในยกที่ 3 เมื่อที่ 4 พฤษภาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินวันนั้นเป็นมวยไปแทนนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านศักดิ์นรินทร์สันติอุบลนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นมวยสองกาดครับและก็เป็นมวยฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็ไปชนะน็อกปราสาทชัยสิทธิ์จอมยุทธในยกที่ 4 เมื่อที่ 17 มีนาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนสิงห์อีสานออูดอุดรเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 216 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านศักดิ์นรินทร์สันติอุบลนะครับไฟนี้ มองว่าจะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับตั้งใจซ้อมฟิตมาดีครับไฟนี้มาเต็มสูบมาเต็มถังนะครับคู่ที่1ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านศักดิ์นรินทร์สันติอุบลนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาดูคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวหรือศิลปะไทยศิษย์ครูเยี่ยมนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ฝ่ายนี้ซ้อมที่ค่ายรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์โดยมีเชียงลุงครับรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเป็นเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมให้แล้วก็มีใจจ่าเจตสายผิวครับบำรุงดีบำรุงถึงนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยหรือน้องฟาร์มจ่าติ๊กอุบลนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยจ่าติ๊กอุบลนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด116 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับชั่งน้ำหนักได้ 118.2 ลดไป 2.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักของทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวส่วนทางด้าน เพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 116.3 ลดไป 0.3 ครับก็ถือว่าธรรมดาครับลด 0.3 นะครับ ส่วนสไตล์การชกของน่านเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นนะครับเปิดเกมเตะขาเจาะยางขวาคอล็อกตีเด้งตีเหนียวแน่นครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับก็ แพ้น็อกให้กับทางด้าน1เอราวัณครับในยกที่2เมื่อวันที่12พฤษภาคม216ที่เวทีมวยรังสิตนะครับไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนทางด้านโปเต้กวยในเมืองยิมเมื่อที่9มิถุนายน266ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเป็นมวยขวา เตะขาต่อยหมัดแรงนะครับกล้าแลกกล้าสวนอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็แพ้คะแนนชลันดาบรันสารคามเมื่อที่30พฤษภาคม266ที่เวทีมวยรังสิตนะครับไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อก ราศีสิงห์สอสิงห์อยู่ในยกที่1นะครับเมื่อวันที่22มิถุนายน2566ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการรีแมตช์ไฟต์กันอีกหนึ่งไฟต์นะครับระหว่างอีสานเหนือโชติบางแสนกับก้าวกระหลัดสอเทียนโพนะครับชกกันในพิกัด129 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับชั่งน้ำหนักได้130 ปอนด์ลดไป1ปอนด์นะครับส่วนทางด้านก้าวกระหลัดสอเทียนโพนะครับชั่งน้ำหนักได้ 131.1 ลดไป 2.1 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของนั่นก้าวกระหลัดสอเทียนโพนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าในอาชีพเปิดเกมขอคอล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นครับซ้อมที่จังหวัดกระบี่นะครับอยู่กับผู้หมวดพันสอเทียนโพนะครับ นี่ก็คือสไตล์การชกของน่านก้าวกระหลัดสอเทียนโพนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านก้าวกระหลัดสอเทียนโพนะครับก็แพ้คะแนนเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2016 ที่ราชดำเนินชนะคะแนนยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2016 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านก้าวกระหลัดสอเทียนโพนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านอีสานเหนือโชติบางแสนกันบ้างนะครับสำหรับอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์เมืองน้ำดำนะครับซ้อมที่สนามกีฬาจังหวัดระนองนะครับก็มีเสี่ยโชติบางแสนให้การสนับสนุนนะครับ สไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งซ้ายแรงจัดจ้านเหลี่ยมเชิงดีขวางหน้าดันแทงครับอาวุธจุกจิกแต่ถ้าว่าเคยแพ้มาวันนี้จะสางแค้นได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับนี่ก็คือสไตล์การชกของทางด้านอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับก็ชนะน็อก คมเฉือนคมบอลมหาชัยในยกที่ 4 เมื่อที่ 28 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตไปแบบขาดลอยนะครับเพราะว่าโดนหมัด 2 สุดนะครับในยกแรกวันนั้นก็เลยทำให้เสียทรงเสียการครับก็เลยแพ้เฉียบขาดไปแบบขาดลอยท้ายๆวันนี้เจอกับทางด้านคู่ปรับเก่าครับ ก้าวกระหลัดซอเทียนโพนะครับผมมองว่าเตรียมตัวมาดีเตรียมตัวมาล้างตาครับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับน่าจะสางแค้นได้สำเร็จไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการรีแมตช์ไฟต์กันอีกหนึ่งไฟต์นะครับระหว่างเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปาจีนกับแก้วกังวาน VK เขาใหญ่หรือผิววาโยนะครับเคยเจอกันมา2ครั้งครั้งแรกทางด้านเพชรรุ่งเรืองครับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้ไป ส่วนครั้งที่ 2 เสมอกันแบบคู่ขี้คาใจกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับ ไฟนี้เจอกันเป็นครั้งที่ 3 ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับสำหรับทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปาจีนนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับโดยมีเสี่ยแชมป์สจารุวรรณนะครับดูแลอย่างใกล้ชิดบำรุงดีบำรุงถึงแล้วก็มีสจ.โต้งปาจีนให้การสนับสนุนนะครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่าเป็นครั้งที่ 3นะครับระหว่างแก้วกังวาน VK เขาใหญ่หรือผิววาโยนะครับมวยจากเมืองโคราชซ้อมที่ศิริลักษณ์มวยไทยนะครับชกกันในพิกัด131 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปาจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้134 ปอนด์นะครับลดไป3 ปอนด์เลยนะครับส่วนทางด้านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่นะครับชั่งน้ำหนักได้ 134.3 นะครับ จุด4นะครับโทษทีลดไป 3.4 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่นะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงไล่แขนสู้ศอกแล้วก็เป็นมวยที่ผิวครับเข้าไวออกไวรวดเร็วเข้าก่อนได้ก่อนครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน แก้วกังวาน VK เขาใหญ่หรือพริ้ววาโยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่นะครับ ก็ไปชนะน็อกทางด้านทองไทยสสมหมายในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2516 ที่จิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสจ.ต้องปาจีนเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2516 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับเสมอกันกับทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.ต้องปาจีนเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่หรือผิววาโยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปลาจีนกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรรุ่งเรืองนะครับเป็นมวยเข่าขวางหน้าดันแทงเข่าแหลมแทงเจ็บไล่แขนคีบคอเด้งตีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรง ครับบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปลาจีนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรรุ่งเรืองนะครับก็ชนะคะแนน1อุบลออัจฉริยะเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์แพ้คะแนนแก้วกังวาน VK เขาใหญ่เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2516 ที่ราชดำเนินไฟล่าสุดเสมอกันกับทางด้านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปลาจีนนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่นะครับเก่าเก๋าเกมครับเคยชนะมา ไฟล่าสุดนี่ก็เกือบเอาชนะได้แค่เสมอ ไฟนี้ผมมองว่าน่าจะเฉือนเข้าป้ายได้นะครับ คู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ